คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมรู้จักดาวเทียมกันไหมครับ
รู้จักครับ
รู้จัก รู้จักค่ะ รู้จักค่ะ รู้จัก
รู้จักครับ รู้จักครับ
คนไทยเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับรู้จักดาวเทียม แล้วคุณรู้ไหมครับว่าการเข้าถึงสิทธิในการใช้วงโคจรดาวเทียมคืออะไร
ฮะ
ครับอวกาศนั้นถือเป็นพื้นที่ของมวลมนุษยชาติครับซึ่งเป็นไปตามหลักการในสนธิสัญญาอวกาศขององค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น โดยมีสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ที ยู ซึ่งเป็นองค์การชำนาญพิเศษภายใต้องค์การสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น ครับ แต่อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชมครับแม้ว่าอวกาศนั้นจะเป็นพื้นที่ของมวลมนุษยชาติที่ทุกประเทศนั้นสามารถใช้ได้ โดยไม่มีชาติใดอ้างกรรมสิทธิ์ครับแต่สหประชาชาตินั้นจำเป็นต้องมีการกำกับดูแลกิจการอวกาศโดยเฉพาะการส่งวัตถุหรือว่าดาวเทียมขึ้นไปในอวกาศ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาสำคัญสองประการนั่นก็คือ ข้อที่หนึ่งครับความเสียหายจากการที่วัตถุอวกาศที่อาจเกิดการชนกันเองหรือว่าตกลงมาสู่พื้นดินของวัตถุอวกาศนั่นแหละครับส่วนข้อที่สองฮะการรบกวนคลื่นความถี่ที่อาจเกิดจากการที่คลื่นความถี่ที่ใช้ในวัตถุอวกาศและหรือภาคพื้นดินเนี่ยมันไปรบกวนกันนะฮะดังนั้นการกำกับดูแลคลื่นความถี่และสิทธิในการใช้วงโคจรดาวเทียมตามข้อบังคับของ ไอ ที ยู เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือวงโคจรดาวเทียมค้างฟ้าเลยกลายเป็นทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดดังนั้นตรงนี้ ถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยครับ คำว่าสิทธิในการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียมเนี่ยจึงหมายความว่าสิทธิที่ประเทศไทยหรือหน่วยงานภาครัฐครับได้รับในการส่งดาวเทียมขึ้นสู่วงโคจรตามข้อบังคับของ ไอ ที ยู นั่นเองครับโดยเฉพาะที่ความสูงประมาณ สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก กิโลเมตรเหนือระดับน้ำทะเลเนี่ยแหละฮะโดยวงโคจรนี้นั้นจะสามารถทำให้ดาวเทียมนั้นหมุนโคจรไปพร้อมกับที่โลกหมุนรอบตัวเองคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อหนึ่งรอบไอ้วงโคจรนี้นะฮะเรียกว่าประจำที่หรือที่ภาษาชาวบ้านเขาเรียกกันง่ายๆว่าวงโคจรค้างฟ้า แต่เอ๊ะมันเกิดข้อสงสัยตามมาฮะแล้วสิทธิของวงโคจรดาวเทียมที่ว่านั้นเนี่ย มันจำเป็นจะต้องให้ดาวเทียมลอยอยู่เหนือประเทศไทยหรือว่าดาวเทียมสามารถไปลอยอยู่เหนือประเทศอื่นแล้วประเทศไทยสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ได้ เอ๊ะ ถามว่าได้ด้วยเหรอ
ได้ค่ะพี่จัดดาวเทียมไทยคมดังกล่าวได้มีการใช้สิทธิในการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียมแล้ว อย่างไรก็ตามยังคงมีข่ายงานดาวเทียมที่ยังไม่มีการใช้งานอยู่อีก สิบสาม ข่ายงานใน เจ็ด วงโคจรหรือสล็อต ซึ่งข่ายงานที่เหลือนั้น เราจำเป็นที่จะต้องมีการจัดหาดาวเทียมเพื่อเข้าสู่วงโคจรดังกล่าว
เพราะอะไร เนื่องจากข้อกำหนดหรือข้อบังคับของ ไอ ที ยู เนี่ยเขาบอกว่าหากสิทธิวงโคจรดาวเทียมดังกล่าวที่ว่า ไม่มีการเอาวงโคจรไปใช้ประโยชน์ ไม่มีดาวเทียมไปลอยอยู่ สิทธินั้นเนี่ย ไอ ที ยู เขาจะยกเลิกสิทธิวงโคจรดาวเทียมนั้นทั้งหมดครับ
ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของกสทช.ที่จะต้องรักษาไว้ซึ่งสิทธิในการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียมอันเป็นสมบัติของชาติตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติ